ปวงข้าพระพุทธเจ้า ขอน้อมเกล้าน้อมกระหม่อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณหาที่สุดมิได้ ข้าพระพุทธเจ้า ผู้บริหารและพนักงานบริษัท 2020 Entertainment จำกัด
รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการตีสิบเดย์ครับ
นะ
แม่
อ้าวโห
ได้
แม่ถูกต้องเลยค่ะมาดนตรีแนวนี้ถูกต้องเลยเพราะว่าตรงกับวันตรุษจีนพอดีเลยออกแนวนี้ใช่เลยแต่เดี๋ยวก่อนนะคะ
รม ฮะ ฮะ ครับ
ขอพูดคำนึงก่อน
ได้
สิงเจียโยเอสิงนี้หวักชาย
แปลว่า
บ่ฮู้ค่ะ เป็นคนอีสานค่ะบ่แม่นคนจีนค่ะเขาเพิ่นเว้ากันเลยเว้าตามกันมา
สิ่งที่อยู่อีกสิ่งที่พวกใช้ก็คือปีใหม่นี้คิดหวังสิ่งใด
อ๋อ
ขอให้สมปรารถนามีแต่ความสุขมั่งคั่งโชคดีร่ำรวยตลอดปีครับ
โอ้โห วิธีเก่งจังเลยค่ะอุ้ยหน้าตาแบบนี้ไม่คิดว่าจะเก่งภาษาจีนนะคะเนี่ย
เป็นไงล่ะ ดูไม่ออกเรื่องไง
ดูไม่ออกเลย
หน้าตาขาวๆเข้มๆเป็นบอยปกรณ์ลำอย่างนี้ดูไม่ออกเรื่องไง
โอ้โห เป็นสองคนเลยเหรอคะ
รวม
บอยปกรณ์ด้วยแล้วก็ลำด้วย
2 in 1 <laughs> วันนี้ฮะถ้าจะให้ดีต้องไหว้ไฉสิงเอียะนะฮะเทพเจ้าแห่งโชคลาภและเงินตราจะได้ร่ำรวยต้อนรับตรุษจีนและตลอดไปครับ
ถ้าอย่างนั้นนะคะฝนก็ขออวยพรนะคะขอให้คุณผู้ชมทุกท่านขอให้ได้รับพรจากเทพเจ้าไฉสิงเอี๊ยะโปรดประทานพรและโชคลาภเงินทองความมั่งคั่งร่ำรวยให้กับทุกท่านตลอดปีรากานี้ด้วยเถิน
โอ้โหเลยไปได้นะ
มันเหมือนลิเกยังไงไม่รู้อ่ะ
มัน ท่านผู้ชมฮะในช่วงสนทนาของเราในวันนี้คุณแพนเค้กเขมนิจครับควงคู่มากับสารวัตรหมีคู่รักสายบุญอีกคู่หนึ่ง เห็นว่าส่วนใหญ่นั้นจีบกันตามงานบุญการงานกุศลฮะ
โอ้ยน่ารัก
หรือว่าการช่วยเหลือชาวบ้านในโอกาสต่างๆนะฮะวันนี้สารวัตรหมีอยากจะเห็นคุณแพนเค้กเป็นพิธีกร
ค่ะ
เราจัดให้ฮะเราจัดให้คุณแพนเค้ก สัมภาษณ์แฟนตัวเอง
อ๋อ
ในเรื่องราวที่ไม่เคยรู้มาก่อนและจริงๆเป็นเรื่องราวที่เขาเองอยากรู้
อ๋อ
นะ
เราจะได้เห็นสารวัตรหม
ตีอบคำถามแฟนตัวเองในเรื่องที่แฟนตัวเองไม่เคยกล้าถามมาก่อน
นะคะ ตอบคำถาม พลาดไม่ได้ค่ะ
ในช่วงสนทนาครับ
ค่ะและสามสาวทางโน้นนะคะเขาเตรียมผัดกะเพรามายั่วพยาธิในท้องคุณผู้ชมอีกแล้วค่ะ
โอ้เหรอ
แต่ว่าผัดกะเพราของพวกเขานะคะไม่ธรรมดานะคะเป็นผัดกะเพราวัดใจค่ะนี่ จะสนุกสนานขนาดไหนพบกับเขาเลยยายแหววซาร่าและแพทณปภาค่ะ
เชิญเลยครับ
สวัสดีค่ะพบกับเราอีกเช่นเคยนะคะในช่วงของเราแบบนี้
ใช่ค่ะแล้ววันนี้นะเราก็ไม่ได้มาธรรมดา
นะคะ ทำไมเรามาลอยมาเราเหาะมาเราบินมา
เราจะมา ปกติเราจะยืนใช่ไหม
ทำไม เราจะยืน
แต่วันนี้เรานั่ง
แล้วมานั่งกันทำไมอ่ะ
เอ้าเป็นร้านอาหารวันนี้เราให้มานั่งกินข้าว
คือปกติเราไปอาหารตามสั่ง
จำลองว่าเราอยู่ในร้านตามสั่ง
ถูกต้องเราจะได้อาหารที่เราง่ายๆหิวเมื่อไหร่ก็แวะไปอาหารตามสั่งก็ได้อาหารมากินเลยและวันนี้คนที่จะมานั่งกินข้าวกับยายคือใครคะแพท
ใคร เขาเป็นคนที่ทุกนับวันยิ่งหล่อขึ้นหล่อขึ้นทุกวัน
ดูแลตัวเองดี
มาริโอนี่บอกว่ามาเหนือเหนือนี่ยังต้องหลบให้เขาเลยนะคะ
ถูกต้อง คนนั้นก็คือคนนี้เลยคะคุณแจ็คเป็นแฟนกับทุกคน
คุณแจ็คแฟนฉัน
ดูแลตัวเองดีๆนะ คนที่อยู่ทางนั้นคนทางนี้ยังคิดถึงกัน เหมือนอย่างฉันคิดถึงเธอ อากาศกลางคืนมันเหงาก่อนห่มผ้านอนก็หลับฝันหากเธอเหงาให้คิดถึงกัน เหมือนอย่างฉันคิดถึงเธอส่วนคนที่อยู่ทางนี้ ไม่ต้องห่วงฉันดูแลตัวเองอย่างดี เพื่อรอวันที่พบกันวันที่ฉันโอ้ได้พบเธอดูแลตัวเองเฮ้ย อะไรอ่ะ จะเร่งทำไมเนี่ย เวลาน้อย ผมมาแนวหลอกเร่งไปไหนนะคุณ คุณอย่าเร่งจังหวะสิครับคุณพี่
เอานั่ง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 
โอ๊ยขอเสียงปรบมือให้พี่แจ็คหน่อยได้ไหมคะ
นี่ ยาย ยาย
เฮ้ยคุณแจ็ค
โทษโทษโทษ
ยายฆ่าฉันเหรอคะ
คุณร้องเพลงเพราะนะเนี่ย
ผมต้องเอาแน่นอนครับบอกว่าผมคือคนพิเศษคนทางนั้นของเขาไง คิดถึงคิดถึงยายคิดถึงยาย
ถึงยาย
หลายๆคนถามว่าทำไมจะต้องทำตัวหล่อลูก
ใช่
ผมจริงๆไม่ได้ทำตัวหล่อนะครับจริงๆแล้วคนเขามองผม
คือหลายๆคนที่เขาถามไม่ได้อะไรเขาก็บอกว่าทำไปมันก็ไม่ดีขึ้น
ใช่
ใช่สิฉันไม่ได้คนหัวทองคนที่เธอชอบนี่ เราไม่เลิกแล้ว
นี่จะบอกว่าแจ็คดูแลสุขภาพอย่างเงี้ยธีมของเราวันนี้เนี่ยเรามากินกันนะเรามาชิมอาหารกันคุณจะกินได้เหรอ
ผมบอกว่าเรื่องอาหารการกินเนี่ยผมไม่ได้อดนะผมก็กินอยู่
อืม อืม
และผมเนี่ยชอบมากธีมวันนี้อาหารตามสั่ง
อืม อืม
เพราะทุกคนเนี่ยต้องได้กินกันอย่างแน่นอน
ถูกต้อง
วันนี้อร่อยแน่นอนนะคะงั้นเดี๋ยวเราไปพบกับเจ้าของร้านเลยนะคะ
ค่ะ ดี
ร้านของเขาชื่อว่ากระเพราวัดใจค่ะขอเสียงปรบมือให้กับเจ้าของร้านเลยค่ะ
พี่ป๊อปเหรอ
เฮ้ย พี่ป๊อปมาเหรอ
พี่ป๊อปพี่ป๊อปมาพี่ป๊อปมา
เฮ้ย
พี่ป๊อปเหรอ พี่ป๊อป พี่ป๊อปปะ
เฮ้ย
สวัสดีค่ะพี่ป๊อป
เฮ้ยนี่พี่ป๊อปแคลอรี่บาบาเหรอ
เอ้าเหรอไม่ร้องเพลงแล้วเหรอ
อ๋อไม่ได้ร้องนะครับช่วงนี้
ทำไม
ขายกะเพรา
อ้าวทำไม
ผมไม่ใช่ป๊อปครับ
อ้าว
เอาใคร
ปุ้มกะเพราวัดใจเนี่ยฮะ
แต่หน้าเหมือนพี่ป๊อปมาก
แล้วก็ว่าอยู่
หน้าเหมือนหน้าเหมือน
ไหนลองเอาจอนออกดิ
ถูก
ของจริง
จอน เอาของจริง
เขาเขียนมาเหรอ
เขียนเบาๆ
คือไม่ใช่คุณป๊อปตัวจริงใช่ไหมเนี่ย
พี่ปุ้ม
พี่ปุ้มปอปลาเหมือนกัน
พี่ปุ้มกับกะเพราวัดใจแต่เหมือนพี่ป๊อปมาก
เหมือนมากเหมือนมาก
แคลอรี่บาบาคนนั้นเหมือน
อะไรคะ
ป๊อปแคลอรี่เบา
ผมเนี่ยเคยไปร้านเขาครับพี่แพทครับแต่จริงแล้วเนี่ยเขาไม่ได้อ้วนอย่างนี้นะ
เอ้า
ทำไมเขาอะไร
เขาไม่ได้อ้วนอย่างนี้นะ
จริงๆเขาเป็นไง
เมื่ออาทิตย์ที่แล้วเพิ่งอ้วนเมื่ออาทิตย์ที่แล้วเนี่ย
คนบ้าเลย
คือแต่ก่อนเขาเคยแบบหุ่นดีผอม
น้ำหนักเท่าไหร่คะตอนนั้น
น้ำหนักอะฮะตอนนั้นประมาณ 84
แล้วตอนนี้เท่าไหร่
ตอนนี้ 148ฮะ
ทำไมปล่อยเนื้อปล่อยตัวทำไมไม่ดูแลเหมือนแจ็คแฟนฉันที่หุ่นดี
ๆก็พอดีไปใช้ซันซิลไงฮะ
เอาทำไมอ่ะ
ซันซิลมันยังไง
ทำไม
ทำให้ผมมีน้ำหนักขึ้นภายใน7 วัน
พูดตรงๆพี่ปุ้มเล่นมุกดีกว่าไอตัวข้างๆหนูอีก
นี่
พี่ปุ้มทำไมมันถึงปาไป148จาก80อะอะไรเป็นแรงบันดาลใจคุณ
เป็นคนที่ไม่ได้กินเยอะนะฮะ
ใช่
แต่ว่ากินไม่หยุดครับ
เขากินแค่วันละจานเอง
เขาเป็นคนมีเสน่ห์
แค่จานเดียว
กินจานเดียว
จานดาวเทียมอ่ะ
แล้วยังไงอะทำไมถึงมาเปิดร้านอาหารแล้วทำไมต้องชื่อนี่ด้วยเนี่ย
กะเพราวัดใจ
ปุ้มกะเพราวัดใจ
ทำไมคะ
อ๋อมันวัดใจตรงที่ว่าถ้าผมใส่อะไรมาให้เนี่ยจะทานกันได้ไหม
มีอีกไหม
อ๋อ
คือวัดใจไงว่าทานได้ไหม
ตรงนี้เขามีคำเตือนด้วยนะคะคุณ
สั่งแล้วนั่งรอลุ้นเพราะคุณเตรียมใจมาแววอยากจัดหนักอยากจัดเบากระซิบบอกเราได้นะจ๊ะโลกสวยเชิญป้ายหน้าโลกเดียวกับข้าเชิญป้ายนี้ร้านเปิดเที่ยงวันปิดตามอารมณ์ร้านนี้ไม่ขายอาหารตามสั่งแต่ขายอาหารตามเมนูเราไม่เอากำไรแต่ขายเอาใจคนอินดี้ร้านนี้ไม่เหมาะกับสังคมผู้ดีและชนีหัวสูง
โอ้
นอกเหนือเมนูไม่รับทำขำๆนะจ๊ะ
ไม่กว่านั้น
เมนูก็จะมีเต็มหน้า
บางทีเมนูก็เยอะมากแต่บางทีเราอาจจะโอ๊ย
พลิกหน้าดู
มีอย่างอื่นหรือเปล่านะ
ใช่ฮะ
เฮ้ยอะไรอ่ะโอ้ยตกใจ
อะไรวะอะไรวะ
เฮ้ย
จะพลิกทำไมเมนูกูมีด้านเดียว
คือ ทุกคนที่มาร้านผมเนี่ยจะต้องพลิกทุกคนนะครับผมก็เลย
ชอบกลับพริก
มันเป็นทุกคนคุณ
ไม่ใช่เฉพาะร้าน
ใช่
คือ
คุณ
มันมีร้านอื่นไงพี่ปุ้มคือว่าร้านอื่นอ่ะบางทีเขาทำเมนูเยอะเขาทำสองหน้า
ประหยัดไง
ใช่ฮะ
ใครจะไปคิดว่าเปิดมาแล้วเอ้ยกูจะโดนด่าอย่างนี้ไง
สั่งเลยดีกว่า
สั่งเลยสั่งเลยสั่งเลย
ขำๆครับ
สั่งเลยสั่งเลยเอาอะไร
เออดีดีอินดี้ดีอินดี้
ไม่เอาข้าวกะเพราไก่ไข่
เอา
ไก่
ดาวแต่ไก่เนี่ยเป็นไก่
ไก่เอาไก่อะ ไก่ส่วนสะโพก
สะโพก
เอาไงสะโพก
ไก่ส่วนสะโพกฟังค่ะคุณปุ้ม
ส่วนสะโพกนะคะส่วนเอาตัวไก่เนี่ยไม่เอาไก่ตัวอ่อนๆนะเอาไก่อายุน้อย
หมายถึงดัดตัวได้แล้วไก่ตัวอ่อนไงลูก
ได้อย่างนั้นก็ได้
ได้ไหม
นะเพราะว่าถ้าเกิดเราถ้ามันไก่แก่มันจะเป็นแม่ปลาช่อนไง เราไข่เอาขอบเป็นไม้เกรียมๆตรงกลางเอาเป็นอุ่นๆนะไข่อุ่นๆถ้าไข่ไม่อุ่นเนี่ยแสดงว่าไข่ตาย
โอ้ยสั่งสักทีเถอะ หิวแล้ว
และอันนี้สำคัญมากพี่
จ้ะ
สำจำนะพี่ปุ้มสำคัญมากเอากะเพราไม่ราดข้าวแยกน้ำมาเพราะไม่ชอบกินแฉะๆนะ
จ้ะ
กินแฉะๆแล้วมันแบบ
นี่ เจ๊เคยโดนเจ้าของร้านตบไหม
หลวมๆ
วันนี้แหละ
ตามนั้นพี่
ตามนี้เลยค่ะ
จ้ะจ้ะ
ทำให้หน่อยได้ไหม
จัดให้จ้ะ
มาค่ะ
นั่นคืออะไรอ่ะมันมีเสี่ยงชิงโชคอะไรด้วยเหรอพี่
อ๋อคือแบบไม่ได้คิดมาจากบ้านอย่างเงี้ยครับ
ไม่รู้จะกินอะไร
โอ้ไม่ใช่
ใช่ไม่รู้จะกินอะไรคือไม่ได้เตรียมจากบ้านเขย่าได้เลยครับ
เก๋ว่ะ
เฮ้ยกินอะไรดีอ่ะ
แกสั่งไปแล้วแกไม่มีสิทธิ์เขย่า นี่ยังไม่ได้สั่ง
เออทำไม่ได้สั่ง
โอ๊ยนึกไม่ออกเลยกินอะไร
เออ
โหสมองตอนนี้ไม่มีอะไรเลยกวงมาก
อยากกินอะไร กินอะไรกินอะไรเฮ้ย
คือ
อะไร
หมูกระเทียมเตรียมใจ
จ้ะ
ต่อไปยาย
ยายลองดู
ไหนดูซิ
เฮ้ยเฮ้ย
อะไร
เขย่าให้ลงดิครับ โอ้
ได้อันหนึ่ง
อะไรคะ
ใบที่27ตามโบราณกล่าวไว้ว่า
ไม่ใช่
เมนูยาย
เมนูอะไรยาย
หมูเฮ้ยอ่านให้ออกมองไม่เห็นว่ะ
โอ้
สายตามันยาวถือไปหน่อย
ยาว หมูสับผัดกะเพราวัดใจครับผม
มี
แจ็คอันไหนดูซิหนูจะกินอะไร
ได้ครับ
สับไม่เอาโว้ย
พี่แกงซี่โครงหมูชิ้น
นี่มาแล้วกะเพราไก่
มาค่ะของหนู
มาแล้วจ้า
พี่
อ้าวแล้วข้าวอยู่ไหนอ่ะ
หนูไม่ได้สั่งเฟอร์นิเจอร์ นี่คืออะไรคะ
อะไรอ่ะ
อ๋อนี่มัน
ออกมาเลยนี่ ไข่ดาวแล้วอีกชั้นหนึ่งเป็นอะไร
นี่
แล้วก็ข้าว
มีชั้นบนเป็นชั้นไข่ดาว เห็นไหมอย่างที่บอกเป๊ะเลย ขอบเกรียมข้างในๆถ้าหนูไปร้านพี่พี่จะให้หนูอย่างนี้จริงๆเหรอ
อุ่น
จ้ะ นี่ค่ะนี่ช้อนนะคะช้อน วิธีกินคือจับด้านนี้นะคะ แล้วตัก
ก็ไปถามเขา
กินแบบไม่อ้วนไงกินแบบไม่อ้วนกินคำเล็ก
อาทำอ่ะ
กินดิ
ต้องมีกะเพราด้วย
กะเพราด้วยอ่ะ
กะเพราน่ากิน
ดึงออกมาเลยสิ
ไม่ได้ต้องกินอย่างนี้
เหรอ
โอ้โห
กินอย่างนี้ก็
เฮ้ยถ้าหนูรีบคงไม่หนูคงไม่ไปกินร้านพี่อ่ะ
ไข่ดาวออกมาเลย
เดี๋ยวก่อนพี่ปุ้มทำไมเหตุผลถึงเอาลิ้นชักมาให้หนูอะคะทำไม
อันนี้เรียกลิ้นชักครับ แต่อันนี้ชักลิ้น
ใครกินอ่ะ โอ๊ย
คุณแพทครับของคุณยังไม่มาใจเย็น
ของบอกก่อนเหตุผลถึงเอาลิ้นชัก
ทำไมเสิร์ฟอย่างเงี้ย
ลิ้นชักเนี่ยเราต้องเปิดทุกชั้นถูกไหมฮะ
เพราะ
ฉะนั้นแล้วซาร่าเนี่ยต้องเปิด ถ้าไม่เปิดก็ไม่มีคนเข้ามาถูกไหมฮะ
อุ้ยจีบจีบจีบดิจีบ
หมายถึงเปิดใจเก็บใจไว้ในลิ้นชัก คงไม่เจอแล้วรักแท้
แต่พอเราเปิดออกมาก็คือเหมือนแบบเจอรักแท้
พี่ปุ้มถามที่ร้านจริงๆพี่ปุ้มเสิร์ฟงี้จริงป่ะ
จริงครับจริงครับ
แล้วมีคนตกใจไหมพี่ตอนพี่เสิร์ฟอย่างเงี้ย
เดี๋ยวร้านพี่ปุ้มอยู่ตรงไหนร้านพี่ปุ้มอยู่แถวไหน
อยู่จันทบุรีจ้ะ
อยู่จันทบุรี
อยู่จันทบุรี
และไอ้วิธีคิดที่จะเสิร์ฟอย่างเงี้ยมันมาจากไหนอะพี่ปุ้ม
มันเริ่มจากข้างบ้านนะฮะเขาเป็นร้านตัดผมใช่ไหมฮะด้วยความที่วันหนึ่งเขาออกไปซื้อข้าววันละ 4-5 กล่องทุกวันเลยก็เลยคิดง่ายๆว่าเดี๋ยวฉันทำผัดกะเพราหมูสับง่ายๆให้แล้วกัน แต่ว่าผมก็กะกลั่นแกล้งเพื่อนไงเป็นเพื่อนสนิทกันนะฮะก็เลยเอามาใส่พวกนี้ครับ ถังน้ำมั่งอะไรมั่ง
ให้กินยากๆ
ให้กินยากๆหน่อยแต่เพิ่นว่าเพื่อนเขาถ่ายลงใน เฟซบุ๊ค ในนี้ ก็เลยกระจายกัน
ก็เลยบูมไปเลย
กระชอนเลยทีเดียว
ก็เลยกลายเป็นที่มาของ
เฮ้ยกะเพรากุ้งได้ยังหิว
เฮ้ย
คุยอยู่นั่นน่ะกูรอนานแล้วเนี่ย
ยายมาแล้วจ้าของยายกะเพรา ยายต้อง
อ๋อเวลากินต้องกินอย่างนี้
มันไม่เปิด
คุณผู้ชมคะ
ยายไม่ต้องใช้ช้อนไม่ต้องใช้ช้อน
อ๋ออย่างนี้เลยเหรอ
ยายกินผิดวิธียายต้องเอาหน้าแนบไว้อย่างนี้ครับ
อ๋อโอเค
เอามือตั้งนี้ครับ
อ๋อ
ถูกต้อง นี่ก็ถูกต้องครับ
อร่อยว่ะ
อร่อยป่ะ อย่างนี้คือ
เดี๋ยวก่อนแต่ติดคอไปหน่อยมันค้ำคออยู่
พี่ปุ้ม
จ๋า
อันนี้มีอยู่จริงปะเนี่ย
มีอยู่จริงจ้ะ
ที่ร้านที่เป็นอย่างนี้เหรอ
จ้ะที่ร้านเป็นอย่างนี้ครับ
แล้วลูกค้ากินอย่างนี้ปะ
ลูกค้าส่วนใหญ่ก็แล้วแต่บางคนจะกินแบบนี้บ้างกินธรรมดาครับมี
โอ้ตายแล้ว
คือมันไม่หกแน่นอนไม่หกพื้นแน่นอนเนี่ย
ไม่หกไม่หกไงไม่หกไม่เลี่ยราดแน่นอนครับ
แล้วแจ็คสั่งอะไรนะเมื่อกี้แจ็ค
ของ
หมูกระเทียมหมูกระเทียมผม
หมูกระเทียม
หมูกระเทียมสำหรับคนมุมมามค่ะ
ใช่ค่ะ
แต่อันนี้ก็เหมาะกับพี่แจ็คนะ
เอาหัวลงได้ขนาดไหน
ไม่เดี๋ยวมันหกออกมาแจ็คเอาลงไปอีก
ใช่เอาลงไปอีก
เอาหัวลงไปอีก
เอาหัวลงไปเอาหัวลงไป
ไม่ได้หัวมันใหญ่
เอ
อย่างเงี้ย
อ โอ๊ยกำลังร้อนๆเลยกำลังร้อนๆเดเรียกว่าหอมกรุ่น
เฮ้ยเดี๋ยวออกไม่ได้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
หอมกรุ่น
เอาออกไม่ได้
เฮ้ย
เฮ้ยมันออกไม่ได้จริงๆเดี๋ยว
ออก
ตกใจเลยอะ
ของแจ็คมายัง
ของผมนี่เลยกินแบบมุมมามหมูกระเทียมหมูกระเทียม คือผมเซ็งตรงที่ว่านี่คือช้อนเหรอเนี่ย
พี่ปุ้มแล้วพี่ปุ้มดูยังไงถึงภาชนะถึงเกี่ยวข้องกับแต่ละคนหรือยังไงคะ
เอาเข้าไปข้างในเลย
ก็คือดูจากบุคลิกของแต่ละคนบางคนที่มาฮะถ้าเป็น ถ้ากินมูมามนี่คืออย่างนี้ไม่หกแน่นอน
นะ
กินมูมามไม่หกแน่นอน
พอแล้วมั้ง
เฮ้ยไม่หกจริงๆด้วย
ไม่มีเรี่ยราดไม่มีเรี่ยราด
ไม่มีเรี่ยราด
แล้วก็อีกอย่างคือบางทีเพื่อนชอบมาแกล้งเจาะไข่แดงอะไรพวกเนี้ยก็คือเราเป็นบังเกอร์ในการป้องกัน
อ๋อ
อร่อยว่ะ
ป้องกัน
ไม่ให้ใครมาแย่งไก่หรืออะไรเราได้
ไข่แดง
ตอนนี้ทุกคนได้หมดแล้วล่ะ
ใช่เหลือแพท
แพทอยากรู้ว่าแพทจะได้ใส่มาเป็นอะไรแพทเอาข้าวหน้าหมูทอด
แพตตี้ ต่อสักครู่นะจ๊ะ
ครับผม
เฮ้ยแจ็คเดี๋ยว
ว่าไงพี่
แจ็คกินน้ำแจ็คอ้วนเลย
ว่าไงอ้วน
โอ้ย
แจ็คกินน้ำใช่ไหมแจ็คกินน้ำแจ็คต้องใช้หลอดด้วย มีหลอดด้วยครับ
คุณคะ
กินน้ำ กินน้ำจากหลอด
คือ
เออ
รู้ไหมว่ามันดียังไง
เฮ้ยน่ากินอ่ะ ดีไง
คือว่าบางทีเนี่ยเราไม่ต้องถือขวดให้เมื่อยมือ
ถูกต้อง
ไอเดียดี
เรา ก็วางน้ำไว้ตรงนี้
ดี
แล้วเนี่ยเราจะกินใช่ไหมเราก็วางหลอดไว้
ใช่แล้ว
ทับ
แล้วก็
ก็ดูดเอา
ไว้
กินข้าวกินไปอุ้ยหิวน้ำจังเลย
หิวน้ำหิวน้ำปุ๊บ
เลิศค่ะเลิศ
ดีดี
ไอเดียดีนะ
ไอเดียดี
แม่มาแล้วค่ะคุณแม่
แม่ไม่ได้
มาเลย
มาแล้วค่ะ
เฮ้ยพี่แพทน่ารักมากเลยอ่ะ
เฮ้ย
เฮ้ย
น่ารักอะก็คือดูจากบุคลิกของคนที่
คุณปุ้ม
จ้า
สั่งใช่
คะ
จ้า
ไหมคะ
ปกติหนูไม่ได้กินเป็นเม็ดนะ
ไม่เด็กไงเด็กไง
ค่อยๆไงค่อย
ให้เด็ก
เหมือนคุณสมมติถ้าคุณมากินกับลูกก็นี่
แล้วเมื่อไหร่จะอิ่มอ่ะ
ไม่เดี๋ยวมันติดคอไงถ้าเรากิน
กินไป
เขาอยากให้เราเคี้ยวให้ละเอียด
คือถ้ามันได้หมูมันก็ไม่ได้ข้าวไง
สมมุติถ้าอยากได้3อย่างอ่ะไข่ด้วยข้าวด้วยหมูด้วย
ว่าอย่างนี้เลย
ยกน้ำได้ยกน้ำได้
ยกน้ำได้ด้วยนะ
ไม่เฮ้ยเหลืออีกเมนูหนึ่งป่ะผัดพริกแกงทะเลอ่ะผัดพริกแกงทะเลอ่ะ
ถ้าอยากได้แบบเผ็ดๆบ้างดีกว่า
เผ็ดๆอ่ะ
คุณปุ้มลืมใส่ไข่ดาวให้ยายค่ะ
ยายจะเอาไข่ดาวเหรอ
ได้ครับเดี๋ยวผมไปให้ครับคุณยายสั่งไข่ดาวเพิ่มใช่ไหมครับ เหมาะกับคุณยายมากเลยไทยๆโอ่งและ
กระโถน
กระโถนค่ะไทยๆเลยค่ะ
เดี๋ยวก่อน
คือยายกินไข่เสร็จอะยายกินไข่เสร็จยายเคี้ยวหมากได้เลยอะ
ไม่สนใจตรงนั้น อดีตมันเคยเป็นอะไรมาก่อนคะ
อันนี้ใส่ข้าวซื้อมาใหม่
อ๋อมาใหม่ใช่ไหมยังไม่เคยผ่าน
ยังไม่เคยผ่าน
ยังไม่เคยผ่านสบายใจได้ยาย
อุ้ยกินต้องไปกินที่จันทบุรีเลยคะเนี่ยคุณอำเภอเมือง
ได้ยังเผ็ดยัง
ก่อนเข้าตัวเมืองครับอยู่แถวตรงข้ามวัดเขาแก้วเพราะฉะนั้นแล้วถ้าไปทำบุญได้อิ่มใจมาวัดใจได้อิ่มจังจ้ะ
แจ็ค
เอาของยายเหรอ
เฮ้ย โอ้ย
ผมลดน้ำหนักผมก็หิวเป็นธรรมดา
โอเค
อร่อยว่ะ
เอ้ยแต่อร่อยจริงค่ะ
อร่อยอร่อย
อร่อยทุกอย่างเลย
เหมือนเป็นของเล่นนะ
พริกแกงทะเลของใครจ๊ะ
ของแจ็ค
เบิ้ลเบิ้ลเบิ้ล
ที่ใส่เหรอ
จ้ะ
ใช้มายังอันนี้
ยัง
น่ากินอ่ะ
เฮ้ย
ขอบคุณค่ะอร่อยมาก
พริกแกงอร่อยมากพี่
เราให้คนอื่นมาชิมบ้างดีกว่าเราชิมกันเนี่ยเราก็บอกอร่อยอร่อย
ได้
ไปหาคนอื่นมาชิมนี้ว่ามันอร่อยจริงหรือเปล่า
ใช่มาไม่รู้จะกินอะไรกันใช่ไหมคะ
CMC
เอาเป็นเซอร์ไพรส์ดีกว่า
เลยเอาเป็นเซอร์ไพรส์ดีกว่า
เมนูที่5ค่ะเป็น อ่านค่ะ
ผัดกะเพราวัดใจชื่นครับ
วัดใจชื่น มันเขียนว่าหมูชิ้น ไปรวบคำให้เขาซะงั้น
วัดใจชื่น
กระเพราหมูทอดเบรกแตก
แตก
อ่ะสมมติ
วัดใจกะเพราไก่
วัดใจกะเพราไก่อะไรนะวัดใจกะเพราไก่
โอ้ เราจะเสิร์ฟให้พี่ยามก่อนนะคะ
เดี๋ยวให้พี่ยามก่อน
ดูซิว่าจะออกมาเป็นรูปร่างลักษณะรูปทรง
แบบไหน
เดี๋ยวก่อนนะ
<laughs> ดูจากสีหน้าของพี่ยามแล้วถ้าอาหารไม่อร่อย คงได้วัดกันตัวโตที่ลานจอดรถแน่ ๆ เลยค่ะ พักสักครู่เดี๋ยวกลับมาสนุกกันต่อค่ะ
เขาไม่รู้จักแพนเค้กเขาไม่รู้ว่าแพนเค้กเป็นดาราตอนที่จีบใหม่ๆอ่ะ
ตอนที่รู้จักกันครั้งแรก
เหลือเชื่อนะฮะ
เรารู้สึกว่าทำไมเขาสวยจัง
แล้วพอรู้แล้วตอนนั้นรู้สึกยังไง
เหมือนเราก็นั่งกระดิกหางแล้วมองเครื่องบินนะครับ
ขนาดนั้น
ดูซิว่าจะออกมาเป็นรูปร่างลักษณะรูปทรง
แบบไหน
เดี๋ยวก่อนนะ
หรือว่าอีกวิธีพาดบ่าครับพาดบ่า
กินเลยกินพี่กินเลยกินเลย
กินเยอะๆเลยเยอะๆเลยไม่ต้องอาย
อร่อยไหมคะ
ถามจริง
เอาจริงๆ
พี่ปุ้ม
จ๋า
อันนี้มีอยู่จริงปะเนี่ย
มีจริงค่ะ
เฮ้ย
ของจริงเลยเนี่ย
แต่จะกินต้องไปกินที่จันทบุรี
ปุ้มกะเพราวัดใจครับ
ปุ้มกะเพราวัดใจ
อยู่ตรงข้ามวัดเขาแก้วติดร้านตัดผม
พี่ยามเขายังไม่เชื่อนะว่าพี่ปุ้มเสิร์ฟอย่างนี้จริง
จริงๆครับจริงๆ
ต่อไป
พี่ปุ้มคะ
นักเรียนนักเรียน
นักเรียน
ครับ เหมาะกินเลยกิน
เลยลูกกินเลยครับ
เอาหัวเข้าไปด้วย
กินได้แล้วบอกว่าอร่อยไหม
เอาหัวเข้าไปเดี๋ยวออกไม่ได้แบบ
เอาขึ้นมาข้างบน
พี่จะสอนวิธีหนูแขนเข้าสองข้างเอาแขนเข้าสองข้างนะเอาคอพาดตรงนี้ค่ะ
วิธีกิน
เฮ้ยอันนี้ดีอันนี้ดี
ไม่หกด้วยอ่ะ
ติดคอ
อร่อยไหม
รสชาติเป็นไง
อร่อยครับ
เอาจริงๆเหรออร่อยจริงด้วย
อร่อย
เอากลับไปกินบ้านด้วย ต่อไปของคุณครูนะคะ
คุณครู
แต่ผมบอกได้เลยว่าของคุณครูเนี่ยเป็นแนวน่ารักเหมาะกับคุณครูผมพูดให้ครูต้องชอบแน่นอน
ใช่
ขออนุญาตให้ครูหลับตานะครับมาแล้วครับ จานของคุณครูเหมาะมากๆ
เริ่มได้เลยเริ่มเลยครู
ลืมตา
มาแล้ว
จากเนี่ยเดี๋ยวครู
นี่แล้วดูช้อนแล้วดูช้อน
ไม่ได้ช้อนด้วยฮะเป็นที่จิ้มผลไม้
แล้วเขาจะกินยังไงอ่ะ
กินน้อยๆ
ลองดูสิคะ
กินน้อยๆเป็น
ไหนครูลองกินดูสิคะ
กินเลยค่ะ
เนี่ย
3 วันจะหมดไหมคะ
หมดกันการเป็นครูพอกินเสร็จต้องไปเป็นพันโลงนะเนี่ย
ไม่ไงคุณครูชอบสั่งให้นักเรียนทำความสะอาดไงวันนี้เวรใครเวรใครวันนี้ก็เลยมาเป็นเวรของครูเลย
ครูใช้มือเลย
วัดเขาสวนแก้วใช่ไหม
ไม่ได้นี่ไงได้แล้วนี่ไง
อร่อยไหมคะครูรสชาตินี่ให้กี่ดาวคะ
ให้5 ดาวไปเลยค่ะ
ไม่แต่ผมว่า
ไม่จริงไม่จริง
อะไรจริงเพราะว่า
คือไม่รู้ว่าอร่อยจริงหรือเปล่าเพราะทุกคนดูกินกันน้อยมากแจ็คลองกินทุกอย่างสิอ่ะ
ได้ครับ
เฮ้ย
แจ็ค
เป็นไงฮะ
กินอย่างอนนุนบ้าง
ผมเป็นคนชิมอาหารรู้หมดว่ารสชาติเป็นอะไร
กิน
แจ็คว่าไงอร่อยไหม
เป็นไงคะ
เฮ้ยอร่อยไม่เหมือนกะเพราทั่วไป
ถืออันนี้ไปด้วยแล้วก็ถืออันนี้ไปด้วย
นี่กินข้าวหรือเล่นกายกรรมวะเนี่ย
ขอบคุณพี่ยามขอบคุณคุณครูขอบคุณน้องๆค่ะ คืองี้
จ๋า
พี่ปุ้มเมื่อกี้น้องๆหรือแม้แต่พี่ยามเองเขาก็ไม่เชื่อนะว่าพี่ปุ้มเสิร์ฟอย่างนี้จริงๆ
จ้ะ
ยืนยันได้ไหมว่าเสิร์ฟอย่างนี้จริง
เสิร์ฟอย่างนี้จริงครับ
ๆเหรอ
จ้ะ
คือเราเวลาที่เราเสิร์ฟไปเนี่ยลูกค้าที่เห็นของเราเนี่ยเขาตกใจบ้างไหม
อือฮึ
ทั้งนี้ทั้งนั้นนะฮะสิ่งที่ได้กลับมาคือรอยยิ้มและเสียงหัวเราะ
ใช่ค่ะ
ของลูกค้าเวลามาทานเนี่ยบางทีบางคนอาจจะเครียดมาหรือไหมมาเจอร้านผมอาจจะคลายเครียดได้ครับ
จริงๆ ครับ
เนอะ
ถ้าเกิดแวะไปจันทบุรีฮะสามารถแวะไปเที่ยวหรือไปทาน
เก๋นะ
ได้ค่ะ
ข้าวที่ร้านนี้ได้ฮะ
แบบนี้ได้นะ
ที่ร้านพี่ปุ้มวัดใจ
ได้จ้ะ จ้ะ
หรือเราก็ไม่รู้หรอกว่าเขาจะเสิร์ฟด้วยอะไรเราก็ต้องวัดใจกับเขา
ใช่
ใช่
วัดใจกัน
แต่สิ่งหนึ่งเลยนะแพทจะบอกพี่ปุ้มว่าอาหารพี่ปุ้มอร่อยมาก
ใช่ครับ
อร่อยมาก
ไม่ว่าคุณจะเสิร์ฟไหนๆก็แล้วแต่อร่อยหมดเลย
ใช่
ขอบคุณนะครับ
ถามความรู้สึกคุณแจ็คเคยกินอะไรแปลกๆแบบนี้ไหม
ครับเป็นไง
คือปกติแล้วเนี่ยเป็นคนที่กินยาก
อ่ะ อืม
ผมชอบความคิดของเขาเพราะว่าไอเดียของเขาดีและย้ำ
อืม
การันตีครับ
อีกทีดีกว่าว่าอาหารเขาอร่อยจริงๆครับผม
ถูกต้องแล้วมีอะไรที่นอกเหนือจากที่วันนี้เราเอามา
จริงๆหมวก
อันนี้จะเป็นแบบไทยๆนะครับสำหรับ
เฮ้ยอันนี้ดีอันนี้ดีอันนี้ดี
บางท่านที่มาแล้วเป็นวัยสูงวัยหรืออย่าง
สูงวัยใส่หมวก
จ้ะ
แล้วมีแผนที่จะซื้ออะไรเพิ่มเติมอีกไหมคะคุณปุ้มคะ
อยากรู้ต้องไปลองฮะ
อ๋อ
ร้านอยู่ที่จันทบุรี
จันทบุรีครับ
ริมถนนเลยไหมคะ
ชื่อร้านว่าปุ้มวัด
ริมถนนปุ้มกะเพราวัดใจครับหรือ
กะเพราวัดใจ
อืม
ไม่ก็ เฟซบุ๊ค ครับปุ้มกะเพราวัดใจ
เออ
ก็คือเขียนได้เลยว่าปุ้มกะเพราวัดใจนะคะ
ปุ้มกะเพราวัดใจ
อ่า
เข้าไปดูเข้าไปแชร์เข้าไปดูว่ามีเมนูอะไรแปลกๆหรือว่าภาชนะอะไรแปลกๆอย่างนี้ได้
ใช่ครับ ใช่
วันนี้ต้องขอขอบคุณทั้งคุณปุ้มแล้วก็น้องแจ็คแฟนฉันมากขอบคุณ
ขอบคุณครับ
อย่าลืมนะครับ กด Subscribe มาเพื่อเป็นครอบครัวเดียวกับ 2020 Entertainment ถ้าไม่อยากพลาดโอกาสที่จะหัวเราะพร้อมไปกับพวกเรา
ใช่แล้วค่ะ